สบายดีพี่น้อง
สายหน้าจกน้อยตัวหนึงน่ะ
สุเพิ่นเฮ็ดแล้วสิแล้วได้พี่น้องเอ้ยห้าวนั้น เขามาเบิ่งกีฬาพี่น้องเอ้ยหักออกมานี่
ได้แล้วบ่นี่น่ะ
สิเทอยู่นี่นั่น บ่ลอกหมอที่ตาอยู่พี่น้องเอ้ย เทอยู่พูดแล้วก็มาเทอยู่พี่อีก โทษน้ำแท่น้ำ <laughs> ก็เลยออกมาซะปูนสอบหนึ่ง ใช่ใจว่าสิคูณดินคืนเฮ้ย
พูดขึ้นแล้วนี่น่ะ
คูณละบ่นี่นะ
เออกับเพื่อนปูนี่ก็มันเป็นยศล้นนั่นเล็กนี่คือแล้วนี่
ย้อยที่ได้บอลลินใหม่เลยลูก บอลลินใหม่ของมุทิตาพี่น้องเอ้ยปูนสอบหนึ่ง
น้ำออกหมดเลย
หัวเด้ฮะ คือบ่พากันจิกบ่ ในใช้สามเหลี่ยมสามดากคุณเจ้าน่ะเนะขอโทษด้วยพี่น้อง <laughs> มักเว้าอัน คนเว้าดาก ว่าบ่สุภาพพี่น้องเอ้ย ตามอัตยาศัยเฮานี่แหละ สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมนะ ยังแม่ ค่าไฟฟ้า60,000 200 บาทป้าโทคืออังกินบ้านกินเมืองแท้ แพงโพดแพงโพ มาป้าดูนะครับเขามีแฮง
ก็มาหกก่อน
เบิ้งให้ป้าดูดในบาทนึง ให้ดูดแน่ ญาติร้านดูดน้ำปั่นถึงมันจังแซ่บ เบิ้งมาพี่ป้าเสียนให้ มาป้าเห็นให้ ออกแล้วแหละ ผ้านี่สุเพิ่นนี่เลยบริซื้อไปสั่งของโทอยู่ กล้องเขาไปถือจังเลยคือแตก กล้องเขาแตกเนี่ยทั้งหลัง ตายเลยพี่น้องเอ้ย สมุนมีตีแหลกไปเลย โอ้ยบางๆหนึ่งเนาะคือมัน เกือบพอคิดแบบสอบหนึ่งคือสิพอดีป่ะ
เอาน้ำใส่อีกนะ
ผลยิงแม่อีบอยรถล่มทับด้วยลูกโอ้ย อามจับกล้องให้ป้าหน่อยสิเอาน้องนี่ จับได้บ่ เออ
ไปช่วยบ้านนี่นะน้ำนี่เฮ้ย
ป้ามือเปิดมือเลย
เบ้อ ปางรู้บุป่าสามเหลี่ยม
อ้าวตากล้องก็จักอีหยังเด้ ได้ย้อนคักตากล้องนี่ เบิ่งยืมแหน่
ปลาสามเหลี่ยมกับผม
สามมือสี่อ่ะนะเขาว่าสี่เหลี่ยมแม่เขาว่า จักหน่อยไปซื้อน้ำปั่นมาเลี้ยง กินน้ำปั่นเอาน้ำแข็งกับน้ำกรวดเจ้าดีกว่าเนาะ ได้บ่ลิ้นใหม่เลยได้ลูกเอ้ย ยามฮ้อนนะเพราะว่ากลางเว้นน่ะมาอยู่พี่พี่น้องเอ้ยกลางเว้นน่ะมาอยู่พี่แล้วก็
อย่ามาสบาย
มันต้องเฮ็ดได้พร้อมทุกสถานการณ์พี่น้องเอ้ย ยามฮ้อนน่ะมันอยู่บ่ได้จักดีอยู่พุ่นน่ะ ได้แต่ตอนเช้าๆกับแลงๆอีหลีอะลอบัดนี้ยามกลางเว้นเฮาก็มาพักที่พี่บ่อนล่อเพิ่นผัดบ่อนั่นปานใด ก็เลยมาเทให้อยู่นี่ แล้วก็เสียดคอกอีกได้บัดนี้นะ บ่ได้อันนั้นอีกได้ คอกอีกบัดนี้นะย่างคอกอีกพี่น้องเอ้ย ไม่อีกจักลำบะ สองสามลำได้อยู่ดอก เอาแม่เป็นยัง อยากนมบ่ บักง่ายไปเอาค่ากล้องให้ป้าหนึ่งกว่า ใส่ได้บ่ ค่าน้ำปั่นจอกหนึ่งนี่ใส่ได้บ่ มันสิใส่ได้อยู่บ่เฮ้ยน้ำปั่นจอกหนึ่งนี่เฮ้ย มันสิใส่ได้อยู่บักอ้ายนี่ มันสิไปบ่เนาะ บักอ้ายสิไปอยู่บ่อีลอยบักอ้ายสิไปอยู่บ่ลูก รุ่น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  ที่ลิ้นใหม่ของ มุทิตาพี่น้องเอ้ย
ตักแก้วแล้วก็พูดไหม ตักใส่บ้างมาแก้ใส่หลังมา
โอ้ยสามเหลี่ยมเพิ่นก็
เออ
เออนะบ่เป็นสามเหลี่ยมสับ แล้วก็ปล่อยนั่งอยู่นี่พี่น้องเอ้ยบ้านนี้สบายเลยบ้านนี้
อันนี้มาคัดเอาเกียงมาคัด ไม่ใช่เกียงดิ
ป้าตัวเสียง สอบเท่าไหร่ก็ค่อยปูนนะเศร้า
30 บาทได้
เอาหอดติแม่
เออปูนแดงปูนแดง
ลอยปลายผู้
ปูนเขียวเขาก็ย่อย
โอ้ยเอ้ย มันสิเพียงก็อยู่อันจิกลงในหมักหินน่ะ
อ๋อ
เอาออกนะเฮ้ยนี่นี่ พอยอันนี้นะเกเดอยู่นี่ คอยบ่อยากบายปูนนะจนบายลูก โอ้ผู้เอกกับสีสมคือกันอีกเนาะ
ไปขอทางหลังมันจะแข็งก่อนทางหลัง
เออนะโอ้ย
อ๋อ
โอ้ย
แข็งมันปีนไปเลย
ใครเห็ดเปียกนะ โอ้ยลุงเฮนยังเจ้าหัน โอ้ยเจ้าไปโทษลุงเฮนเขาโทรศัพท์ลุงอะเด่น โอ้ยเจ็บหัวเด้ เจ้าว่าเจ้าเห็นยังเฮ้ย
ถ่ายลง เฟซนั่นแหละแข่งกีฬาเนี่ย เอาไว้เอาไว้
ตั้งว่างอันนี้นั่งจิ้มโทรศัพท์บ่
มาหาเจ้า
ถ้าคอย พี่น้องเอ๋ย ทางนั้นมันโน่นโพดทางนั้นนะเฮ้ย
ไป
ทางพุ่นนะพู
เอาพี่นะ
แจมีลงไป
แกมาพี่แกมาแจพี่แกแจตัวนี้มันต่ำ
แกทางหลังเลย
ซ้ำนี้น้ำไหลเข่าบ่เจ้าป่ะ
โอ้ ไม่ไปรายข้าวให้เด้อ
อีบอยไปหาโจกโหลดแม่นะ เธอต้องอยู่ในคอกนะมุทิตา เมื่อยลายพี่น้องเอ้ยเจ็บหัวหมอเก้าโอ้ย เจ็บเส้นเจ็บหัวไมเกรน คือมันแตกคือมันสิระเบิดนี่
มันนู่นทางตีนเลย
เออนะโอ้โนนแหงอีกโอ้เข็ดแขวเด้
นี่บอก
ขูดลงมาขูดลงมาเออ เป็นแต่ว่าวนี่แหละข่อยก็เป็นแต่สั่งนี่แหละไปเฮ็ดอีหลีข่อยก็บ่จักคือกันแหละ
โอ้มันโกนแห้งฮะนี่
เออนี่นี่นี่โกนแห้งนี่เออตีเจ้านะโกนน่ะ
มองปีนเจ้าน่ะ
อ้ายเหยียบปูนเลยลอย
กวนเต้นะมาอีกเหรอเต้น่ะ
โน่นพวกบ่
เออมันเป็นน้ำเลยนะกวนน้ำ
เจ้ามาเอาแต่ทางนี้ทางนั้นแหละป้ามาโลด เออในขอบมานี่นี่ตะเคียวก็ออกมาแหละ ไปเยี่ยมหันแล้วเฮ้ยมันลุบนะ
ถ้าน้ำปูนมันไหลออกนะอันเลย
มันเข่ากระบังอันนะเบิดแล้วเฮ้ยมันเข่ากระบังเล็กเบิดแล้ว
อย่าเยี่ยมไหม
อ่ะเผาเฮ็ดปูนแข็งหมดเลย
โอ้ยพอนี่เลย
หลิ่นปูนพี่น้องเอ้ยบ่มีเวียกมีงานหยังแหละ เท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 
มันเข้าแล้วไม่แหละ
เออ
นี่ดิเหมือนนั่นน่ะ
เป็นได้พอ
มันน่ะมันไรของบ้าน
มืออื่นก็แหงอยู่ได้มืออื่น
อ๋อ
เอานำมาโฮดพร้อม อ๋อเคยมันก่อนใหญ่ ตีมาตีมา ตีมาขอเออทางนี้แหละมันก็อยากต่ำอยู่แถวนี้มันอยากต่ำ หัวเสียแล้วเห็นยังลูกอีพ่อนะ ต่ำโพดเฮ้ยมันต่ำแล้วนั่นนี่นะขวดไปยังนั่นนี่นะมันต่ำนั่นนี่
กดทุกคนไปเออ
อือ
เอามันกระดอกแต่หัว
อ๋อ
เขาเยอะเขาเยอะ
ทางนั้นนะมันอยากสูงขอเบาอยู่อือ
นี่สูงป่ะ
มันสูงนะแจนะดินะดินะบ่มันแข็งๆนะเออ
นี่นะบ่
เออกับในหันน่ะอยากลุบได้เฮ้ย
ฮะ
มุนๆในหันน่ะอยากลุบได้เฮ้ย นี่นี่นี่ ในกลางนี่อยากลุบได้นี่
นี่บ่
เออเออเดี๋ยวนะเห็นบ่มันบ่เถียงกันนะ
แกลงมันลุกผม
อืม จำเป็นบ่เอาแกไปอีกไงนี่มันก็รูปคือกันนี่นะนี่แถวนี้มันรูปบ่นี่
ของท่านนั้นของท่
เพื่อสิเที่ยงพี่น้องเอ้ย
ท่านเวลามาแล้ว
หันดิหันดิเห็นบ่มันสูงนะ
จะไม่ได้
เอาตีนให้นะกวดมาโลด เค็ดแขวเด้
นี่ก็หลายเนี่ย
อืม
นี่ก็ตักษะ
หัว เอาแล้วแต่ไปได้กับพ่อเธอเห็ดหายเด้อลูกเด้อ เคลียร์กัน หันแหละมันสูง
หินหลายมันน่ะ
ฮะ
วันนี้หินหลายว่ะ เบิ่งมาดิ
นั่นแหละ แล้วแหละพี่น้องเอาเดียวว่านขี้ดินเขาเห็นอะไรอะนะลูก บ่ว่านได้ขี้ดินเต็มหัวนี่นะหลักฐานมีอยู่โอ้เห็ดตำรวจตัวเตี้ยเลยเนาะเห็ดเพียงกับบ่เพียง
เห็นเพียงหรือว่า
พอๆกันคลิปหนาเด้อเพียงเด้อ
มันหัวเพียง
อยากได้โต๊ะหินมานั่งเย็นเด้
โน่เจ้าเจ้าเพื่อไปที่น้ำปั่นใหม่ฮะเว้ย
ซื้อมาเลยน้ำปั่นน่ะ
พี่แส
เมื่อกระป้าหาได้ซื้อมาเลยดิกินยังกระดอกกระเดียแท้เบิดกับมือใหม่จังกินสิเป็นหวัด มันบ่ดีกินหลายน้ำปั่นน่ะ
โอ้ย
อยากได้โต๊ะหินสุด1,000ปลายพี่น้องมานั่งเย็น รอเบิ่ง เงินเดือนหน้าเด้อพี่น้องเด้อ รอเบิ่งเงินเดือนต่อไปพี่น้องสิได้หรือบ่ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เพียงเด้ออยู่ดีมีกันเบิดทุกคนทุกคนพี่น้อง อันนี้คือที่หลินใหม่ของมุทิตาพี่น้องเอ้ย จัดไปปูนหนึ่งสอบ